สวัสดีจ้าเพื่อนๆ งานเข้าจนแบบสองวันสามวันไม่ได้ทาครีมเลยก็คือตั้งแต่ลงคลิปวันที่สิบไปใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ทำงานตลอดเลยอะแล้วทีนี้หน้าน่ะแห้งมากเลยแบบอากาศหนาวอากาศหนาวมาเร็วมากเลยอะแล้วทีนี้หน้ามันแห้ง แห้งอะ <laughs> อธิบายไม่ถูกมันจะเป็นคุยคุยเหมือนจะแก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 ะเหมือนที่ป้าเคยเล่าให้ฟังว่าป้าน่ะเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วไงแล้วทีนี้มันหน้าหนาวมาด้วยอะหน้าหนาวอากาศมันจะแห้งกว่าปกตินะ น้ำสังเกตน้ำในบ่อปลาเนี่ยก็จะลดลงเร็วกว่าปกติต้องเติมน้ำบ่อยๆนั่นแหละในในอากาศอะ ความแห้งมันเยอะนะมันดูดตรงไหนมีความชื้นมันก็ดูดขึ้นไปบนอากาศหมดระเหยขึ้นไปบนอากาศหมด ป้าสังเกตมันมีบ่อบ่อบัวบ่อปลาอยู่หน้าบ้านไงถ้าหน้าหนาวอ่ะน้ำจะแห้งเร็วกว่าปกติต้องเติมน้ำบ่อยๆนั่นแหละ ก็เลยเออผิวเราก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละมันแห้งแบบแห้งสากอะสากอะนั่นแหละป้าก็เลยอุ้ยไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องทาแบบเว้นไปหลายวันไงทาเอาฉ่ำๆเลยวันนี้ เว้นไปหลายวันแล้วก็อยู่บ้านแล้ววันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ถักแล้วนะเริ่มถักแล้ว <laughs> ส่งไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวเขาจะมาเอาอีกรอบนึงก็ถักไปเรื่อยๆถักไปขายไป คนแถวบ้านไงคนลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าหลงมาเพราะว่าลูกค้าที่เก่าจริงๆเก่าลูกค้ารายใหญ่จริงๆเขาเปลี่ยนอาชีพไปแล้ว เปลี่ยนอาชีพไปเป็นเซลล์ขายยาแล้วน้องเอเปลี่ยนอาชีพไปเป็นเซลล์ขายยาแต่ว่าเอ่อก็ถักหมวกขายไปด้วยเพราะว่าเรียนกันมาไงเรียนกับป้ามาป้าสอนไปก็ ทำกันมาด้วยกันสองคนตั้งแต่สมัยแบบสมัยลูกเขาเล็กๆนะทำกันมาสองคน ป้าถักให้เขาเขาไปขายขายด้วยแล้วเขาก็หัดถักด้วยก็สอนไปด้วยทำไปด้วยทำกันอยู่สองคนนั่นแหละอืม แล้วป้าก็ไปส่งตลาดส่งตลาดก็จะมีเจ้าใหญ่อีกเจ้าหนึ่งพอโควิดมาเขาก็เลิกแล้วก็มีอีก อีกเจ้าหนึ่งอยู่ทางนอกนอกเมืองออกไป อืมพอโควิดมาก็เลิกเหมือนกัน แล้วก็มีเจ้านี้ที่ <laughs> ว่าไปมองมาคือหลายเจ้าแต่ เจ้านี้ที่มาจากนอกเมืองเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเจ้านี้เขาไม่เลิกเขาก็ถักถักได้ด้วยแล้วก็ไม่เลิกเพราะว่า เฒ่าแล้วแล้วก็ <coughs> อยู่กับบ้านก็ถักไปด้วยแต่ว่าแกถักไม่ทันแกจะถัก เฉพาะแบบผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่เป็นหมวกปีกแล้วก็บานๆเหมือนที่ป้าเคยทำให้ดูนั่นแหละแต่ว่าพวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแกทำไม่เป็น แก คนแก่จะขี้เกียจมาติดตรงเนี้ยขี้เกียจมาตกมาแต่งอะไรพวกเนี้ยมันจุกจิกเนี่ยทำตรงเนี้ยทำตรงเนี้ยมันเสียเวลาส่วนใหญ่เขาจะถักเป็นตัวหมวกบานแล้วก็เสร็จเลยอย่างมากก็ติดดอกไม้ดอกหนึ่งอย่างเงี้ยก็เสร็จเลยถ้าทำแบบเนี้ยมันมันจะจุกจิกหน่อยต้องแต่งตรงนั้นแต่งตรงนี้อะไรเงี้ยนั่นแหละเขาก็เลย <coughs> เช้าเช้ายังไม่ค่อยมีเสียงเขาก็เลยยกออเดอร์นี้มาให้ป้า ป้าก็เลยอุ้ยวันนี้ไม่ไหวแล้วเว้ยผิวแห้งวันนี้ต้องทาต้องทา <laughs> ต้องทาต้องถ่ายหน่อย ปกติยุ่งจนแบบยุ่งจนไม่ทาครีมเลยก็คือตื่นเช้ามาก็ทำงานเลยอย่างเงี้ย <coughs> สองสามวันแล้ว เสียงหายเสียงหายพอแล้วพอแล้วเสียงหาย <coughs> เนี่ยนะคะพอไม่ทาสองสามวันผิวแห้งป้าก็เลยเดี๋ยวทาวันนี้กลับมาทาอีกนะคะติดต่อมานะคะเอ่อกระปุกเดียวเก้าสิบเก้าตัวแทนจำหน่ายห้ากระปุกนะคะห้ากระปุกสามร้อยห้าสิบทักมาได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ